สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขัน Formula1 ฤดูกาล 2024 นี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกันและวันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula1 สนามที่ 21 กับบราซิเลียนกลางปีพร้อมกับ5ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคยจะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันครับ ประเด็นแรกบราซิเลียนปีนี้วุ่นวายดีจริงๆผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับบราซิเลียนกลางปี 2024 แข่งกัน 3 วันแต่มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายข้ามจากวันศุกร์มาถึงวันเสาร์ซึ่งเป็นวันที่มีการแข่งขัน Sprint Race ก่อนการแข่งขันรอบเช้าจะเริ่มต้นขึ้นทุกอย่างดูปกติดีจนกระทั่งการแข่งขันสิ้นสุดลง Lando Norris คว้าชัยชนะในรอบ Sprint Race ได้ ทุกทีมก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการ qualify ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า และสนามอินเตอร์ลากอสก็เริ่มทำพิษฝนได้โปรยลงมาก่อนจะถึงเวลาของ session การ qualify ตกหนักจนทำให้สจวตต้องตัดสินใจเลื่อนเวลา qualify ออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าส่งรถ safety car ลงไปตรวจสอบสภาพสนามว่าปลอดภัยพอสำหรับการ qualify หรือไม่จนกระทั่งสุดท้ายสจวตต้องตัดสินใจยุติ session การ qualify ในวันเสาร์ลงและได้ประกาศว่าการ qualify จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าตามเวลาบราซิลในวันอาทิตย์เรียกได้ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจสำหรับแฟนๆ Formula1 เลยล่ะครับ แต่ใครจะไปคาดคิดครับว่าฝนยังคงตกลงมาปั่นป่วนสนามอินเตอร์ลากอสอย่างต่อเนื่องในเช้าวันอาทิตย์ แต่สจวตไม่สามารถเลื่อน session ออกไปได้อีกแล้วเนื่องจากจะต้องแข่งแล้วในวันนี้ทำให้เป็นการ qualify กันด้วยยางเปียก โดยในช่วง Q1 ต้องบอกเลยว่าทัศนวิสัยแย่สุดๆสเปรย์น้ำเยอะมากมีหลายช่วงที่น้ำขังจนทำให้แม้แต่ยาง wet ก็ไม่สามารถรีดน้ำออกได้ทันนักแข่งต้อง qualify กันด้วยความยากลำบาก แต่พอเข้า Q2 ทัศนวิสัยเริ่มดีขึ้นเริ่มมีการขยับผลัดเปลี่ยนยาง intermediate ออกมาใช้ โดยตลอดช่วงเวลา qualify ทั้ง3 session มีรถหมุนจนทำให้การ qualify ต้องหยุดหลายครั้งและครั้งที่ทำให้แฟนๆชาวไทยต้องร้องลั่นบ้านก็คือการชนของ Alexander Albon ในช่วง Q3 ที่ทำเอาผมเองใจสลายเลยทีเดียว หลังจากการ qualify จบลงเข้าสู่การแข่งขันฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องและก็ทำให้การแข่งขันต้องมาสะดุดอีกครั้งทั้งๆที่ยังเป็นแค่รอบ Formation Lap แลนซ์ สโตรลหลุด track ออกไปจอดอยู่กลางชายหาดขณะวิ่งอยู่ในรอบ formation เป็นที่มาของความงุนงงของนักแข่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมสจวตถึงออกคำสั่งให้ยุติและเลื่อนการออกตัวไปก่อนนั่นจึงทำให้ทีมที่รับผิดชอบในส่วนของผ้าห่มยางต้องวิ่งกันวุ่นเพื่อเข้าไปรักษาอุณหภูมิยางเอาไว้เพื่อรอการสตาร์ทเป็นช่วงเวลาที่ทำเอาวุ่นวายสุดๆขนาดผมเป็นผู้ชมเองก็ยังสับสนและดูงงๆกับการแข่งขันสนามนี้ จนสุดท้ายก็ได้เลิกออกสตาร์ทและนำไปสู่เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในประเด็นถัดมาต่อจากนี้ครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่2อัลบอนหนออัลบอน เชื่อเลยว่าใครที่เฝ้าชมการ qualify สนามนี้อยู่คงต้องตกใจเสียใจและเสียดายผลงานของ Alexander Albon อย่างแน่นอนการ qualify สนามนี้ของอัลบอนไม่เพียงแค่การลุ้นเข้า Q3 แต่ผมเองแอบลุ้นไปถึงการได้ออกสตาร์ทจากกลุ่มแถวหน้าแต่และทุกอย่างก็พังทลายลงในการวิ่งจับเวลา run แรกของอัลบอนในช่วง Q3 หลังจากรถผ่านเส้นจับเวลามาเตรียมพร้อมเพื่อเข้าโค้งแรกในเวลานั้นภาพที่ออกอากาศไม่ใช่ภาพของรถอเล็กแต่ได้ยินเสียงนานาผู้บรรยายพูดชื่ออัลบอนขึ้นมาว่ามีเหตุการณ์การชนซึ่งก็คืออัลบอน สารภาพตรงๆนะครับในเวลานั้นรอลุ้นอัลบอนแบบสุดๆก่อนที่ภาพจะตัดมาที่รถอัลบอนซึ่งเละไม่เป็นท่าเลยน่าจะหนักที่สุดจากเคสทั้งหมดที่ชนเลยก็ว่าได้ครั้งแรกที่เห็นภาพก็คือเอามือกุมหัวเสียดายแทนอเล็กมากๆแล้วยิ่งมาเห็นภาพช้าก็ยิ่งเสียดายชนแรงมากจริงๆ จังหวะนั้นเหมือนอเล็กบอกกับทีมว่าเบรกของเขามีปัญหาทำให้รถไถลชนกำแพงด้วยความเร็วสูงรถพังยับกลับมาซ่อมยังไงก็คงไม่ทันก่อนการแข่งขันจนสุดท้ายก็มีประกาศ retire ออกจากการแข่งขันที่บราซิเลียนกลางปีไปอย่างน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจอัลบอนกันต่อไป สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้า Formula1 ลิขสิทธิ์แท้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลหมวกผมขอแนะนำร้านฟานเทสแลบครับเพราะที่นี่มีสินค้าของฤดูกาล 2024 สินค้า Special Edition พร้อมส่งจากไทยสามารถหาซื้อได้ถึง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Page เว็บไซต์หรือจะ Instagram ลองแวะเวียนเข้าไปดูกันนะครับที่ร้าน Fastest Lab ซื้อกับร้านนี้มั่นใจได้เลยว่าสินค้าลิขสิทธิ์แท้อย่างแน่นอน ประเด็นต่อมาประเด็นที่ 3 VSC เปลี่ยนชีวิต หากจะหาผู้ที่โชคร้ายในการแข่งขันสนามนี้นอกจากนักแข่งที่ต้องประสบอุบัติเหตุการชนจนรถพังแล้วก็มีนักแข่ง2คนอย่างจอร์จ รัสเซลและ Lando Norris นี่แหละครับที่โชคไม่เข้าข้าง ทุกอย่างเริ่มต้นได้ดีโดยเฉพาะจอร์จ รัสเซลที่สามารถแซงแลนโดขึ้นไปผู้นำการแข่งขันได้ แต่แล้วในช่วงประมาณก่อนรอบที่ 29 ในเวลานั้นรถทุกคันวิ่งภายใต้เหตุการณ์ Virtual Safety Car อยู่เนื่องจากรถของนิโค ฮัลเกนเบิร์กของฮาร์สหมุน ในตอนแรกช่วงจังหวะนี้คือโอกาสดีสำหรับจอร์จ รัสเซลและ Lando Norris ที่จะสามารถเข้า pit เพื่อเปลี่ยนยางออกมาในช่วงนี้ได้ แต่เหมือนฟ้าจะกลั่นแกล้งช่วงที่ทั้งคู่อยู่ใน pit อยู่ๆสัญญาณ Virtual Safety Car ก็จบลงนั่นก็หมายความว่าเมื่อรถทั้งสองคันออกมาจาก pit แล้วต้องเสียอันดับให้กับคันที่ไม่ได้เข้า pit จังหวะนั้นไป แต่พระเจ้าก็กลั่นแกล้งพวกเขาอีกครั้งเพราะหลังจากเสียอันดับในช่วง Virtual Safety Car ไปในรอบถัดมาก็เกิดเหตุการณ์ธงแดงขึ้นฟรานโก คอลาปินโตชนอย่างหนักจนทำให้เกิดธงแดงและทำให้การแข่งขันต้องยุติลงชั่วคราวรถทุกคันกลับเข้าสู่ pit lane ซึ่งก็หมายความว่าคันที่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางในตอนนั้นได้โอกาสเปลี่ยนยางในตอนนี้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาในการเข้า pit ไปโดยปริยาย นั่นจึงทำให้จอร์จรัสเซลและ Lando Norris หมดลุ้นที่จะกลับคืนสู่หัวแถวอีกครั้งลงอย่างสมบูรณ์ จากที่จอร์จมีโอกาสจะจบการแข่งขันในตำแหน่งผู้ชนะได้ ก็กลายเป็นว่าจบการแข่งขันได้ในอันดับที่ 4 และคนที่เสียหายมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นผู้ที่ต้องการทำคะแนนเพื่อชิงแชมป์อย่าง Lando Norris ที่ทำคะแนนหล่นไปหลายแต้มกับการเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 6 ขณะที่คู่แข่งอย่างแม็กเวอร์สตาเปนนับว่าโชคดีเข้า win ไปทำให้แม็กยืดคะแนนออกห่างจากแลนโดไปได้อีกทำให้ 3 สนามที่เหลือต่อจากนี้แลนโดต้องใส่สุดเพื่อเก็บคะแนนไล่แม็กให้ได้เลยล่ะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 4 ส้มหล่นลูกใหญ่ใส่อัลพีน เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยนะครับสำหรับโชคครั้งใหญ่ของทีมอัลพีนในสนามนี้ การขึ้นโพเดียมทั้งคู่อันดับ 2 และ 3 ได้ น่าจะไม่ได้อยู่ในแผนของอัลพีนด้วยซ้ำ แต่นี่คือการแข่งขัน Formula1 ครับผลการแข่งขันสามารถพลิกผันได้ตลอดเวลา หากการแข่งขันยังไม่จบพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือได้ภายในจังหวะเดียว ซึ่งครั้งนี้ก็คือเหตุการณ์จากประเด็นที่ 3 ที่ผมเพิ่งได้พูดไปนั่นเองครับ นอกจากแม็กจะได้รับโชคก้อนโตแล้วก็มี2อัลพีนนี่แหละครับที่รับโชคไปเหมือนกัน นับว่าเป็นโพเดียมแรกของปี และน่าจะเป็นการขึ้นโพเดียมคู่ครั้งแรก หลังจากทีมเปลี่ยนชื่อมาเป็นอัลพีนด้วย เป็นผลการแข่งขันที่น่าจะสร้างพลังใจให้กับทีมแข่งอัลพีนไม่น้อยครับ เพราะผลงานของพวกเขาที่ผ่านมาทำได้มากที่สุด ก็คือการจบการแข่งขันแบบมีคะแนน ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งเอสเตอร์บานโอคอนและเปียร์แกสลีด้วยนะครับ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่5ซูเปอร์แม็กกลับมาแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของแม็กเวอร์สตัปเปนด้วยนะครับ ผลงานของแม็กในสนามนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมกับตำแหน่งผู้ชนะ จริงอยู่ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามนี้เป็นผลทำให้แม็กคว้าชัยในสนามนี้ได้ แต่เมื่อดูจากการขับของแม็กตลอดทั้ง race ต้องบอกเลยว่าความหิวกระหายในชัยชนะมาแบบจัดเต็ม ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 17 ขึ้นมาจบในตำแหน่งผู้ชนะได้ ไล่แซง และยังทำเวลาต่อรอบได้เร็วที่สุด คว้า1คะแนนจาก fastest lap ไปได้อีก เป็นผลการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบทั้งการขับ และโชคลาภที่มีในสนามนี้ของแม็ก อีกส่วนหนึ่งที่ต้องชื่นชมนอกจากตัวแม็กแล้ว ทีมงานโดยเฉพาะทีมกลยุทธ์ของ Red Bull Racing ก็มีส่วนทำให้แม็กได้เปรียบในการแข่งขันเช่นกันทำเอาคริสเตียนฮอร์เนอร์กล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า race นี้มันสุดยอดจริงๆ โดยความยากของการวางแผนสนามนี้ที่มีเหตุการณ์ยิบย่อยเกิดขึ้นมากมาย มีเวลาให้ตัดสินใจเลือกใช้แผนไม่นาน ต้องเสี่ยงวัดดวงในแต่ละ action ที่เกิดขึ้น ซึ่ง Red Bull ก็ทำได้ดี และลงล็อกทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นชัยชนะที่มีผลต่อตัวแม็กและ Red Bull Racing มากจริงๆครับ เพราะนอกจากจะทำคะแนนหนี Lando Norris ออกไปได้แล้ว นี่คือชัยชนะครั้งแรก หลังจากต้องชวดชัยชนะติดต่อกันถึง 10 สนาม ชัยชนะวันนี้ได้ปลดล็อกสำหรับแม็กเป็นที่เรียบร้อย แม้จะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ผลการแข่งขันก็ออกมาสวยงาม พร้อมกับกำลังใจที่เต็มถังอีกครั้ง หนทางสู่แชมป์โลกสมัยที่ 4 ของแม็กนับว่าเปิดกว้างกว่าเดิมพอสมควรเลยแหละครับ ปิดท้ายด้วยผลการแข่งขันสนามที่ 21 กับบราซิเลียนกลางปี 2024 กันครับ โดยผู้ชนะในสนามนี้ก็คือทางด้านของแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนตามด้วยเอสเตอร์บานโอคอน ปีแอร์แกสซี่ จอร์จ รัสเซล ชาร์ล เลแคร์ Lando Norris ยูกิ ซึโนดะ Oscar Piastri เลียม ลอสัน ลูอิส แฮมิลตัน เซอร์จิโอ เปเรส โอลิเวอร์ แบร์แมน วันเทอรี่ บอทาร์เฟอร์นันโด อลอนโซ และโชกวนยูครับ ส่วนคนที่ไม่จบการแข่งขันมีอยู่ด้วยกัน 5 คันนะครับ ก็คือทางด้านของคาร์ลอส ไซ ฟรานโก คอลาปินโต อเล็กซานเดอร์ อัลบอน แลนซ์ สโตร และนิโค ฮัลเกนเบิร์กครับ ขยับมาดู10อันดับบนตารางคะแนนแชมป์โลกประเภทนักแข่งกันครับ ตอนนี้ผู้นำยังคงเป็นแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนตามด้วย Lando Norris ชาร์ล เลแคร์ Oscar Piastri คาร์ลอส ไซ จอร์จ รัสเซล ลูอิส แฮมิลตัน เซอร์จิโอ เปเรส เฟอร์นันโด อลอนโซ และนิโค ฮัลเกนเบิร์กครับ ส่วนตารางคะแนนประเภททีม ผู้นำยังคงเป็นแมคคาเรนตามมาด้วย Ferrari เรดบูลเรซิ่ง เมอร์ซิเดส แอสตันมาติน อัลพีน ฮาส วีซ่าอาร์บี วิลเลียมส์ และคิกเซาเบอร์ครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่ลาสเวกัส ใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยม อย่าลืมนึกถึง Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand หรือทาง Line OA @pirelli.thailand ได้เลยนะครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ